สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ
4v4 เราเล่นด้วยได้ไหม หรือว่าทีมเต็มแล้ว
ยังไม่เต็มรอเพื่อนไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
อ๋อคือว่างหนึ่งที่อยู่ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย เสียงใครวะเนี่ยคุณ
เฮ้ยอะไรวะไม่คุ้นหรอก
อะไรกันทะเลาะอะไรกัน
เสียงใครเป็นเสียงใครนันพูดดิ
ฮะ
มีนพูดดิมีน
อะไรวะมึง
เอามีนอายุเท่าไหร่
อายุ15ค่ะ
แล้วอยู่จังหวัดไหน
นครสวรรค์ค่ะ
แล้วนันน่ะอยู่จังหวัดไหน
ฮะ
นันอยู่จังหวัดไหน
กูเดี๋ยวกูมา
เอ้าไม่ตอบอีก
เหมือนพี่วินเอ้ยมึงเสียงคุ้นๆว่ะ
อันนี้เสียงใครเป็นเสียงใครวะเนี่ยงง
อันนี้เสียงใส่ชุดสีชมพู
อันนี้เสียงนันใช่ไหม
เสียงนุ่น
นุ่นเหรอขอโทษ
ชื่อน่ะ
แล้วก็เรียกตั้งนานก็ไม่ยอมแก้ชื่อตัวเองเนี่ย
แล้วทำไมพี่ต้องเปลี่ยนชื่อให้เพื่อนหนูด้วยอ่ะ
เอาก็บอกว่าเปลี่ยนก็เอาเราอ่านผิดเราขอโทษได้ไหมนุ่นนะ
ก็กลัวพี่จะมาเพื่อน
เสียงกระตุกนุ่นเสียงกระตุก
ไม่ได้พูด
<laughs> มีนะขอโทษ ทำไมเสียงเหมือนกันจังอ่ะ
Double kill.
อ่ะขอเอาใหม่อ่านนุ่นลองพูดสิ
อะไรวะ
มีนลองพูดสิ
อะไร
มันต่างกันอยู่นิดนึงอ่ะ
ต่างกันตรงไหนอ่ะ
เอ้าต่างกันตรงไหนแสดงว่าเหมือนกันเหรอ
ชื่ออะไรเธอชื่ออะไร เธอถามชื่อเธอเธอชื่ออะไร
ชื่อปูพอไป
ถามชื่อใคร
ชื่อเธอชื่อเบอร์3อ่ะ
เราชื่อบาส
ให้มาช่วย
นุ่นพูดใกล้ๆไหมนุ่นพูดใกล้ๆไหม
ให้มาช่วย
ทำไมตอน
มันบอกให้ปล่อยมันหน่อย
อุ๊ย ทำไมตอนที่อยู่ตรงหน้าห้องยังเสียงดังอยู่เลยอะ
Double kill.
อะไรเนี่ยพวกเธออยู่อะไรนะสวรรค์
นครสวรรค์จะตบความ
<laughs> เดี๋ยวดูมีนพูดดิ มีนักเลงอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ก็นึกว่าอยู่สวรรค์คิดว่าเป็นนางฟ้า
อุ้ยเธอแม่งยังไม่ทันได้ตายเลย
เอ้า ตายไปก็ไม่ได้เป็นนางฟ้าหรอก
นี่เป็นนางคว้าเด็
ได้เป็นนางมารร้าย
ใช่จะไปฆ่าพี่คนแรก
เดี๋ยวมาฆ่ากันทำไมโอ้
First blood.
หมั่นไส้พี่
ทำไมเนี่ยล้มเลยเนี่ย
สมน้ำหน้า
เอ้า ดูพูดดิโอ้เศร้าอ่ะ
โอ้ขอโทษครับ
เขาไม่เห็นใจเพื่อนร่วมทีมเดียวกันเลยอ่ะ เรานุ่นกับมีนใครมีแฟนแล้ว
ไม่มีทั้งคู่
เฮ้ยโสดคู่เลยเหรอ
ตอแหล มันไม่ใช่มันตอแหล
อ้าว
มันตอแหล
มึงอะตอแหล
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ ตัวหนึ่งอะ
โอ้ยมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอะไร
Double kill.
เดี๋ยวกูเปลี่ยนรหัสแป๊บนึง
ยังต้องรอเปลี่ยนรหัสอีกอะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อโอเคโอเค
เอารหัสผัวนะ
แฟนมีนใช่ไหม
เราเอารหัสแฟนมาเล่น
เนี่ยเขาก็มีแฟนกันหมดแล้วไง
พี่บาสพี่บาสเล่นดีนะพี่บาส
ได้เลยนุ่น
มีน
รอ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 
อีนุ่นอีช้างเล่นอีช้าง
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เย็ดเย็ดเอาว่าเอาว่ายิงอีช้างแตกด้วย
ไปว่าเขาอีช้างได้ไง
อันเนี้ย
มันมาแล้วว่ะ เฮ้ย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 
นี่มันอยู่นี่มัน
นุ่นคานมาคานมา
Kill.
อ้าว
พี่ไปเลยอ่ะ
อ้าว
ตายได้ไง
งง
อะไรวะ
งงนะ
งงวะ ไอเนทมีลิงกูก็ไม่เคยใช้เลยนะไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมา
ไม่ใช่ลิงธรรมดาด้วยนะ
กูชินก่อนรหัสกู
โอเค
First blood.
เฮ้ย
มา
ต้นไม้เต็มเลย
อยู่ล่างต้นไม้อะ
ต้นไม้เต็มเลย
โอ้
หุยมันเล่นระเบิดอะไรนี้ ฮันแน่
ไปอยู่ใกล้ๆที่ตีนกูสัตว์
เอ้ามันเจ็บแล้ว
พี่บาสรีบอ่ะพี่บาส
ไม่ได้รีบแต่มันไม่มีใครมาช่วย
Kill.
ก็น่ะมันตายแล้วนะ
เนทไม่ยอมมาช่วย
เนี่ย เฮ้ย
อะไรเรียกตามชื่อเกม
อ๋อ อีช้างมาขวาช้างมาขวาช้างมาขวา
เขาชื่อนุ่น
หนูเรียกว่าช้างเดี๋ยวตบโบกให้
ตบอีกแล้ว AR ก็ตบเนี่ยฮะ ชอบความรุนแรงนะเราเนี่ย
First blood.
เนทตายทำไม
ตายอีกแล้วพี่ไม่ไปช่วยหนู
เนทไม่ยอมไปช่วยมีน
เอ๊ะพี่เนี่ย
ตาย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 
เห็นไหมเห็นไหมเป็นไงสมน้ำหน้า
ยัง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  ว้าว
ว้าว
headshot
เดี๋ยวให้อีนุ่นเก็บเลยตัวเนี้ย
headshot
Kill.
เฮ้ย
เอาละทีนี้แหละอีนนท์ผัวกูไม่ด่าหรอกแรง
อยู่กับพี่ไม่มีคำว่าตก
เหนื่อยวะ
มีแต่คำว่าลบ
เอ้า
มันต่างกันตรงไหนล่ะ
มันต่างกันตรงไหนวะ
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มาด้วยเลยมาด้วยเลยมาด้วยเลย
พี่ไม่ปล่อยให้มีนตายหรอก
พี่มันมามันชุบกันแล้วยิงมัน สวย มาชุบหนูก่อน
ใช้หมัดใช้หมัดใช้หมัด หนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกไม่โดนไม่โดน อะ หมัดหมัดหมัดเฮ้ยปืนปืนปืน
ปืน
ปืนปืนอย่าหมัดอย่าหมัด มันวิ่งไปทางไหนวะ
นี่พี่มันอยู่ตรงนี้เต็มเลย
ไม่มันอยู่ตรงกับ ถัด อย่าปาระเบิด สวย ล้ม ล้ม
Kill.
อุ้ย
ได้เวลาดีเซิร์ตแล้ว
พี่มันอยู่ตรง ตัวนั้น
มันอยู่ตรงไหนบอกพี่มา
กล่องนั้น
ขอแค่บอกพี่มาแล้วพี่จะจัดให้ฮึบ
First blood.
เยี่ยม ตัวนี้มีไอวอลไหมเนี่ย
สามตัวเลยตรงนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เห็นละเห็นละ มันเยอะนะ เดี๋ยวทิ้งพี่อีกแล้วเหรอ
Kill.
ชิบหายร่วงเลย
เฮ้ย พี่เอาลูกซองดีกว่า
เยอะนะพี่
รู้สามตัวเลยเฮ้ยวิ่งจุกจุกจุก
ทำไมเขาเวลาวิ่งหนีเรียกว่าจุกจุกจุกวะ
เออเฮือไม่ทันน่ะ
ทำไมต้องเรียกว่าจุกจุกจุกเวลาวิ่งหนี
เอ้าก็มันวิ่งแบบ <laughs> จะอธิบายไงดีวะน่ะ
อะไรคือจุกจุกจุกกูเห็นก็พูดกันเต็มเลยไอ้เนทพูดกูก็
ไม่เข้าใจหรอ
ไอ้เนทพูดจุกจุกจุกกูก็ด่าไอ้จุก
ดูด่าแฟนตัวเองด้วย
อ๋อก็มันเป็นรุ่นน้องหนูอะ
อ๋อเป็นรุ่นน้องเหรอเฮ้ยกินเด็ก
อ้าวอยู่แล้ว
มันอมตะ
แต่กินผัวพี่อะมรณะนะน้อง
ก็ว่าไป
เออ มาแล้ว
ไม่ล้มอ่ะ
Kill.
ไม่ damage มันไอ้มันระยะมันไกลเกินไปไหมพี่ ก็โดดลงมาเป็นเหี้ยอะไร เออไปดิ ยิงมันยิงมัน
มันชุบกันอยู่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 
ชักกระสุนชักกระสุนอยู่ชักกระสุนอยู่ พี่ดูอยู่
เออ
โอ้โหมันไปเล็งตัวนั้นได้ไงน่ะ
พี่ข้างล่างข้างหน้าพี่อะ
เห็นละ
เอาอีก
ขอใกล้ๆขอใกล้ๆขอใกล้อ้าว
อ้าว
Double kill.
ดูพี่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 
ตองอ่ะหนูไม่ไหวอ่ะหนู
ดูพี่ดูพี่ดูพี่
เลยไอ้วอบอกเลย
Triple kill.
อู้ เกือบไม่รอด
เนี่ยพี่
ปืน
หืม
ปืนสอง
มีแต่ใจเอาไหม
นี่ เดี๋ยวก็โบกให้
เห็นปืนดีกว่าพี่เหรอ
ใช่แล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใครมีตังค์เหลือซื้อก่อนหน่อยดี
ไม่
โอเค
พอดีจนช่วงนี้ไม่ค่อยมีรายได้จากไปโรงเรียน
ไม่ต้องเอาหรอกเรียนออนไลน์เขาไม่ต้องใช้ตังค์
ไม่หนูอยากไปโรงเรียนเพราะหนูจะได้มีรายได้
ไปโรงเรียนไปหาเนทเหรอ
เนทมันไม่ได้เรียนแล้วเนทมันออกไปทำงาน
ไอเป็นน้องเนี่ยนะยัง
ใช่
อายุเท่าไหร่เนทอ่ะ
เนท เนทมันเป็นเพื่อนกับไอ้นนท์นะมันอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่ว่ามันย้ายไอ้เนทไม่ได้เรียนนนท์มันย้ายมาเรียนโรงเรียนเดียวกับหนู ข้างบนมีตัวด้วย
ก็ใช่ไง
พี่ระวัง อ่ะไอ้เคนนั่นเออไอ้เคนนั่นเออบอกเพื่อนแม่กูเข้า อีโด
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ปืนไม่ออก
Kill.
พอเลย
แพ้ลอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นใหม่
กูคบกับไอ้เนทอ่ะกูคบกับไอ้เนทมา10 เดือน10 เดือนยังไม่เคยเจอกันเลย
กี่เดือนนะ
10 เดือน
10 เดือนแล้วเหรอ
ใช่ รักกันหนึ่งวันที่เหลือทะเลาะกัน
รักกันแค่วันเดียวเองเหรอ
เดือน ใช่แล้วก็ทะเลาะกันเป็นเดือนอ่ะ
เอ้า
Blood.
อย่างนี้เขาเรียกว่าแฟนสินะ
ชีวิต
ใช่ ไป
หัวโยกไปหนึ่ง
ไหลไม่มากกว่าหนึ่งบอกเลย
ที่มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนตัวนึงมันอยู่ข้างบนตัว
เดี๋ยวพี่แทงให้ตัวเนี้ย
หัว
หัวแตก พี่มันยิงพี่มันยิงหัวมันยิงหัว
เดี๋ยวยิง มา
เนาะ
เสียบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงเราไปยิงอีกคนนู่น
เดี๋ยวตอบให้
<laughs> ก็พี่จะตายอ่ะ บินอยากให้พี่ตายเหรอ มันไม่เคยจะโดนหัวเลย
Triple kill.
มีการสั่งเหรอวะห้ามมีแฟน
ใครสั่งห้ามมีแฟน
พี่มีน
โอ้บอกคนอื่นแล้วตัวเองมีอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวพี่ยังไม่รู้ว่าอีนุ่นมันเพราะอะไรทำไมหนูถึงไม่อยากให้มันมีแฟน
ทำไม
พี่มาช่วยหนูหน่อย
ไม่อยากให้นุ่นมีแฟนอ่ะ
พี่อยากเห็นมันเจ็บหรอเวลาโดนคนฆ่า
เอ้ามันก็ไม่ใช่จะทิ้งกันทุกคนหรอก
พี่ถามมันคนล่าสุดอะถามมันถาม
เป็นไงเป็นไงนุ่นเล่าให้ฟังสิ
เอาไม่อยากพูดถึงเดี๋ยวร้องไห้อีก
ปล่อยเขาไปมันเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหม
เห็นไหมเออพี่ยังพี่คิดเหมือนกูเลยอีนุ่น อี
อีอะไร อะไรเนี่ย เฮ้ยขำคู่นี้จริงๆ
มันคือมันบอกกับหนูว่ามันอยากโสดมันอยากอยู่คนเดียวและมันบล็อกหนูใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามัน คือก็คบกับใครหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้หนูถามมันว่า มีคนอื่นเหรอมันบอกว่ามีแต่หนูไม่รู้ว่ามันแกล้งหรือมันจริงหรือพอสักพักมันบอกว่าอยากโสด แล้วมันก็บล็อกหนูและมีมันก็แคปมาให้ดูว่ามันถูกกับอีกคนอยู่คือแบบตอนนั้นแบบเจ็บนะแต่ก็ให้ก่อน
โอ้ครบซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้เนี่ยไอ้พวกเจ้าชู้เนี่ย
สิ่งแรกที่ทำคือร้องไห้ก่อน
ร้องไห้ทำไมผู้ชายแบบนั้นปล่อยไปเถอะ
พี่รู้ไหม อีนุ่นมันไม่กล้าร้องไห้ต่อหน้าหนูสักเท่าไหร่มันจะเป็นบางเรื่องที่มันจะร้องไห้ต่อหน้าหนู
อย่าไปเสียดาย
ไม่ว่ามันจะร้องหรือว่ามันไม่ร้องหนูก็ด่ามัน
อ้าว ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ อดทนไว้
ไม่เห็นน่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้สองตัวนะพี่มันอยู่สองตัวมันอยู่สองตัวมันอยู่สองตัว สองตัวสองตัวเลย
ถล่มถล่มสวย
โอ้ มันน่าพูดถึงเลยกูจะร้องไห้อีกแล้ว
ร้องทำไมผู้ชายแบบนั้นยังไปเสียดายอีกเหรอฮะ
มันมาหนึ่งมันมาหนึ่ง
เฮ้ยนายเปิดไมค์ได้เหรอเนี่ยนายชื่ออะไรเนี่ย
โอเคโอเค เวนเบอร์
ชื่อปอนครับชื่อปอนครับ
ชื่อปอนเหรอ นายอายุเท่าไหร่นายอายุเท่าไหร่
11
11หรอ น้องปอนน้องปอนห้ามทำให้ผู้หญิงเสียใจนะ เข้าใจไหมน้องปอน
เข้าใจครับ
ถ้าน้องปอนมีแฟนแล้วน้องปอนอย่าบอกว่าอยากโสดนะ
อย่าพูดสิเดี๋ยวนุ่นมันร้องไห้
ไม่คุยกับน้องปอน
ที่ในบ้านที่ในบ้าน
ตีพี่ช่วยหนูก่อน
ช่วยอยู่แต่พี่ก็โดน
ไหนไหน
ตายตายตาย
ยังไม่ตายเลย
แค่พูดเฉยๆครับ
อ๋อ
อ๋อไม่มีทาง
น้องปอนต้องให้กำลังใจพี่ดิน้องปอน
เนี่ย โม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  มันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่
เฮ้ยไม่แตกวะเฮ้ย
ไม่แตกว่ะเฮ้ย
มันจะแตกอะไม่แตกอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยมันอยู่ในนั้นแหละปล่อยมัน
มัน
ปล่อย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 
อยู่ในนั้นแหละ
มันตายวงมันตายวง
รู้แล้วน้องปอน Headshot
ให้ช็อตหน้าเธอ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย